เราได้ยังไงนะฮะสวัสดีคุณกุ้งนะ
สวัสดีค่ะ คุณมดดำสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม
แล้วสวัสดีเออ
ปาอันท่าโอรานค่ะ แล้วก็อัน
คืออะไรป๋าอันนี้คือย่อมาจากอะไรฮะ
ย่อมาจากอันนี้เลยค่ะกระติ้วนี่ใหญ่มากอันทาโอราน
อ๋ออันทะ
ค่ะ
จริงๆนี่คือชูชกหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ พ่อชูชกค่ะ
พอขอโทษนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ทั้งหมดขออนุญาตเดินไปหน่อยกันนะฮะ
เชิญเลยค่ะ
คุณกุ้งอย่ายืนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย ของจริงหรือของปลอมฮะ
อันนี้ของจริงหมดเลยนะคะ จับได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนาฬิการุ่นตั้งห้าสิบปีที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นทองคำนะคะนี่
เป็นทองคำแท้ทั้งเรือน
ค่ะนี่สมัยของยายเลยนะคะ รุ่นนี้
ทองคำแท้ทั้งเรือน
ใช่ค่ะนี่
อันนี้โรเล็ก
อันนี้โรเล็ก
ของแท้ๆหนึ่งล้านบาท
ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้หนึ่งล้านบาท
อันนี้อันนี้ให้ประมาณกี่แสนฮะ
อันนี้ก็หลายอยู่นะคะ
ก็เกือบเกือบล้านทองทั้งหมดที่ประมาณกี่บาทฮะ
ทั้งหมดนี้เอ่อไม่เคยนับนะคะ แต่รู้ว่ามูลค่าประมาณสี่ล้านบาท นะคะ เพราะว่าปิ่นโตนี้ก็ไปกันครึ่งล้านแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่ของป๋า นี่ของกุ้งนะคะ
ทั้งหมดจะประมาณสี่ล้านไม่รวมนาฬิกาท่านผู้ชมครับวันนี้แขกรับเชิญของเราไม่ธรรมดาจริงๆฮะก็คือคุณกุ้ง
ค่ะ
จริงๆคุณกุ้งนี่รวยมาจากอะไรฮะ
รวยจากเอ่อจริงๆอ่ะมาจากอาชีพนะคะ ค่ะ
ขออนุญาตไปนั่งก่อนแล้วกัน
เชิญเลยค่ะ เชิญเลย
ครับ
นี่บ้านใครนะคะเนี่ย
อันนี้บ้านมดดำเนี่ยแหละฮะแต่วันนี้ช็อกไปหมดแล้วว่ามันคืออะไร
ค่ะ
พูดกันมาให้อยากฟังต่อแบบหยุดไม่ได้อีกแล้วล่ะค่ะคุณหนูของเราวันนี้เปิดบ้านต้อนรับคุณหญิงตบนมหรือพี่กุ้งเขมิกาที่เรียกได้ว่าให้เกียรติยกตำหนักกันมาถึงบ้านคุณมดดำกันเลยทีเดียวเชียวหลายคนอาจสงสัยคุณหญิงตบนมเกี่ยวอะไรกับขนมจีนขอหวยและขนมจีนเกี่ยวอะไรกับพ่อปู่ชูชกและตบนมตบหน้าราคาเป็นล้านทำได้อย่างไรห้ามพลาดห้ามกระพริบตาห้ามเปลี่ยนช่องเพราะทุกคำถามจะมาด้วยอีกล้านคำตอบขอบอกว่าถ้าใครอยากสวยและรวยมากต้องห้ามพลาดเปิดบ้านวันนี้แม้เพียงอึดใจ
นี่ตบนมห้าตบนมเนี่ยแปดล้าน
ค่ะ
ตบหน้าห้าล้าน
ค่ะ
ตบตัวสิบล้านบาท
ใช่ค่ะ
คุณบ้าหรือเปล่าคุณเอากระเป๋าไว้ละสามแสนมานั่งทำอะไรเนี่ย
เต้น แล้วเขาก็กระซิบบอกโคโยตี้ว่าให้ squat ไข่ป๋า ให้โคโยตี้เต้น squat ไข่ป๋า เสร็จปุ๊บ พอ squat ไปมาตาถลนมองนมโคโยตี้ ถ้าไปใส่ตู้เซฟจะมองเห็นไหมคะ คือมันต้องมองเห็นด้วยตาเปล่าว่าฉันรวยจริง
ฉันรวยจริงอ่า
ถูกต้องค่ะ ถ้าบอกว่ารวยรวย แล้วอะไรคือความบ่งบอกว่าคุณรวย
มาแล้วจ้ากิจกรรมดีๆมันหยดหมดตึกที่ทุกคนตั้งตารอคอยมานานนานวันนี้มีให้มากันทั่วเมืองถึงสี่วันด้วยกันนำโดยขบวนพาเหรดคนดังพี่เบิร์ดของน้องๆที่จะนำเหล่าศิลปินคนดังของแกรมมี่มาเดินพาเหรดกันสามเที่ยวต่อวันให้คุณได้ตื่นตาตื่นใจแถมอย่างตั้งสองเวทีคอนเสิร์ตที่เหล่าศิลปินแกรมมี่จะสลับกันขึ้นโชว์ทั้งวันทั้งคืนไม่ว่าจะชอบแนวไหนชอบใครมีให้ดูกันแบบยกค่ายและร่วมสัมผัสประสบการณ์ระทึกจากหนังสุดฮิตของ จี ที เอช ที่จะทำให้คุณได้อยากเข้าไปอยู่ในหนังเรื่องโปรดงานนี้ จี ที เอช ก็ไม่พลาดที่จะทำให้ฝันของคุณเป็นจริงเรียกได้ว่านี้รวมของดีมาอวดตาเหล่าบรรดาสาวกแกรมมี่ที่ฝันจะสัมผัสทุกอนูของ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่อย่างใกล้ชิดติดขอบตามมาได้เลยแกรมมี่วันเดอร์แลนด์รอคุณอยู่แล้วจ้าสนใจคลิกที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกรมมี่วันเดอร์แลนด์ ดอท คอม ห้ามพลาดขอบอกแซ่บเวอร์
เอาละครับกลับมากับเปิดบ้านมดดำครับท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้ภาพที่จบไป คุณไปเอาโคโยตี้
ค่ะ
มาเต้นให้ป๋าอัน
เอ่อแก้บนค่ะแก้บนว่าสมมุติว่าถ้าเราขออะไรเอ่อขออะไรได้แล้วเราก็แก้บนด้วยสิ่งที่เราขอ
คุณอย่าบอกว่าเอาจริงๆเลยเนี่ยจุดเริ่มต้นของคุณคุณกุ้ง คุณคุณ คุณคุณรู้สึกว่าตัวเองบ้าไหมฮะคุณแต่งตัวขนาดเนี้ย
อืมกุ้งมีความรู้สึกว่ากุ้งสวยนะคะและรวยเป็นอมตะ
ใครบอกคุณหรือเปล่าฮะ
เขาก็ทุกคนพอเราเห็นหน้ากุ้งบอกอุ้ยทำไมแต่งตัวสวยขนาดนี้นี่คุณรวยมากแล้วนี่ของจริงหรือของปลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือกุ้งมีความสุขนะคะคือรักพี่เสียดายน้องอะค่ะคุณมดดำใส่อันนั้นก็เหลืออันนี้ก็เลยใส่ซะให้เยอะนี่ยังไม่เต็มเลยนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะ
ที่บ้านยังมีอีกเยอะ
ยังมีเยอะค่ะ
เวลาไปไหนมาไหนต้องมีบอดี้การ์ดเดินตามอย่างนี้เพราะอะไร
ห้าคนห้าคน
ห้าคนเพราะอะไร
ใช่ค่ะก็คือมาดูแลป่าด้วยอะค่ะคือกุ้งอะธรรมดาไปไหนไม่ต้องมีบริการดก็ได้ค่ะใช่ไหมคะแต่ว่าป่านี่ไม่ได้เลย
ต้องมีบอดี้การ์ด
ใช่ค่ะ
คุณเชื่อว่าเขามีชีวิตมีตัวตน
ถูกต้องค่ะเพราะว่ากุ้งศรัทธาแล้วกุ้งก็สัมผัสได้ด้วยนะคะสัมผัสจากการที่เวลากุ้งขออะไรแล้วพ่อให้ในสิ่งที่กุ้งต้องการ
คุณกับขออนุญาตถามคุณอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
อยู่ดีๆคุณไปเป็นชื่อเสียงระดับโลกตอนนี้ ซี เอ็น เอ็น Reuters เอ่อไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวไหนจากเยอรมันก็มาเกาหลีใต้ก็มาแล้ว
ค่ะ สเปนก็มีค่ะ
สเปนก็มาแล้ว
ค่ะ
อยู่ดีๆทำไมคุณไปไปเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกได้ยังไง
สงสัยคือความความเด่นดังนะคะเด่นดังรวยเดี๋ยวทำท่าก่อนนะคะขอให้เด่นดังรวยเด่นดังรวยแล้วก็เด่นดังรวยทุกๆท่านนะคะขอให้รายการคุณมดดำเอ่อโฆษณาเข้าแน่นเต็มเอียดเต็มเอียดตลอดนะคะ
เออเอ อนั่นไงนั่นไงนั่นไง เออ อู้สาธุฮะ อะไรฮะอย่างนี้คือคือคือทำไม
อาจจะเพราะว่ากุ้งดังมาจากเอ่ออาชีพนะคะตบนมนะคะตบนมตบหน้าแล้วก็ตบสั่งสอน
ตบนม
ใช่ค่ะ
ตบหน้า
ค่ะ
ตบสั่งสอนนี่คือตบยังไงฮะ
ตบสั่งสอนนี่เป็นชื่อโรงเรียนนะคะ
เอ๊ะคุณจะไปรวยไงตบนมทีก็ตีเต็มทีก็ห้าร้อยพันหนึ่ง
ตบนมหมื่นแปด
เออ ฮะ
หมื่นแปดค่ะตบวันนี้หนึ่งข้างแล้วก็พรุ่งนี้หนึ่งข้างก็จบแล้วได้หมื่นแปด
ขอนามบัตรคุณหน่อยสิฮะขอนามบัตรคุณกุ้งสิทำไมอะไรยังไง
อันนี้นามบัตรนะคะมอบให้คุณมดดำนะคะนามบัตรมีคุณค่าก็ต้องมีราคานะคะเวลาลูกค้ามาปุ๊บเราก็จะบอกว่ากรุณาอ่านกฎของร้านก่อนนะคะกฎข้อที่หนึ่งไม่เสือกเรื่องชาวบ้าน
อุ้ยตาย
นะคะไม่ต้องถามว่ามีดาราหรือใครมาทำบ้าง
ฮะ
กฎข้อที่สองหลังจากที่คุณเป็นลูกค้าเราแล้วนะคะให้เก็บความลับของคุณไว้ไม่ต้องแนะนำลูกค้าให้เราเพราะเรารวยอยู่แล้ว
นั่นไงดูนะฮะรายละเอียดค่าปรึกษาค่าดูสองร้อยบาท
ใช่ค่ะ
ตบนก
คือถ้าถ้าจะเข้ามาคุยนะคะนั่งคุยปุ๊บจ่ายสองร้อยก่อนค่ะน้ำลายมีคุณค่า จ่ายสองร้อยก่อนนะคะค่าคุยทำไม่ทำค่าคุยจ่ายสองร้อยก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะฮะตบนมตบหน้าตบตัวตบสปับสรีระตบแขนตบขาตบเก้ารอเก้าเนี่ยนะฮะหรือตบอีกมากมายเนี่ย
ค่ะ
ก่อนทำจะบอกผลที่ได้ก่อนเสมอคำว่าไม่เห็นผลไม่เปลี่ยนเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าดูแล้วไม่ว่าจะเป็นนมหน้าหรือตัว นมหมดอนาคตจะไม่รับทำอย่างเด็ดขาด
ถูกต้องค่ะ
ถ้ารับทำเซ็นชื่อถ่ายรูปตามกฎของร้านไว้เป็นหลักฐาน คือหมายถึงคนที่จะมาตบหน้าตบนมตบอะไรก็แล้วแต่ต้องถ่ายรูปก่อน
ถูกต้องค่ะแต่ถ่ายเป็นโพลารอยด์นะคะเพราะมันแต่งภาพแต่งฟิล์มไม่ได้แล้วก็ภาพก็ไม่มีการหลุดไปข้างนอกด้วย คือที่บ้านกุ้งน่ะถ้าเป็นภาพนมนะคะสามารถเอามาทำเป็นวอลเปเปอร์บ้านนะคะได้สามชั้นเต็มแล้วค่ะ <laughs> วันนั้นก็จะมีสมมติว่ามีกินเนสบุ๊กนะคะบอกว่าคุณอ่ะเป็นผู้หญิงที่ดูนมมากที่สุดในโลกมีภาพนมมากที่สุดในโลก
ตอนนี้กินเนสบุ๊กมาแล้ว
ค่ะแต่เราบอกว่าถ้าต้องเหยียบนมลูกค้าขึ้นไปเพื่อความดังขอเก็บเอาไว้ในหีบดีกว่า
เออแปลกและที่สำคัญเนี่ยคุณคิดค่าทำเนี่ยหน้าสามหมื่นนี่กี่ครั้งฮะ
สี่ครั้งค่ะ
สี่ครั้งสามหมื่น
ใช่ค่ะ
หลังห้าหมื่น
ใช่ค่ะ
กี่ครั้ง
สี่ครั้ง
บ้านหลังไหล่อีกห้าหมื่น
ใช่ค่ะทุกเอ่อมีนมอย่างเดียวที่ที่สองครั้งนอกนั้นก็สี่ครั้งหมดเลย
คุณกล้าไหมอ่ะหน้ามดดำเนี่ย
ค่ะ
ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะยอมให้หน้าเล็กข้างถ้าคุณตบให้มันเล็กได้ข้างหนึ่งจะนับถือกล้องซูม
โอ้โห ซูมเลยเหรอคะต้องถอดนิดนึงนะคะ
ถอดเลยเอ้า
<laughs>
คุณสามารถทำให้เห็นผลได้ชัดเจนเหรอ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวนะคะ
นี่วันวันหนึ่งคุณใส่อุปกรณ์เยอะขนาดนี้เลยจริงๆชีวิตจริงๆอะ
ชีวิตจริงๆก็ใส่ประมาณอย่างนี้แต่เวลาตบหน้าคืออยู่บ้านคือเราก็จะไม่ได้ใส่เลยเลยชุดนี้ใส่ทุกวัน
แล้วใส่ชุดอย่างนี้ หัวใส่อย่างนี้
ทุกวันค่ะอันนี้
เขียนว่าตบหน้าบนหัว
ค่ะเห็นไหมคะมีธงชาติด้วย ภูมิปัญญาไทยดังทั่วโลก สวยไหมคะมีเยอะค่ะมีเยอะ
มีคนบอกว่าตลกไหมฮะ
ไม่นะคะทุกคนก็อยากแต่งเหมือนกุ้งแต่กล้าไม่พอเพราะว่าหนึ่งความรวยไม่ถึง
เออเออเออ
เออต้องมีความรวยก่อนเพราะอุปกรณ์ที่ใส่ทุกอย่างต้องซื้อด้วยเงินนะคะ
มีคนบอกคุณบ้าไหมฮะ
ไม่มีค่ะมีแต่บอกว่าสวยแล้วรวยเป็นอมตะ <laughs> เอาตรงไหนดีคะเอาตรงนี้โอเค
ไม่ตาย อ้าว คุณดูอย่างนี้อ่าหน้าเราจะซูมสดๆอันนี้คือ หน้า
ค่ะ
คุณสามารถตบให้มันเรียวเหมือนโบท็อกได้ไหม
ได้เลยค่ะ
คุณพูดเป็นเล่น
เอาต้องลองของทุกอย่างต้องพิสูจน์
อ่ะโอเค
อ่ะนะคะ อ่าสบายๆนะคะคือเวลาตอนตบอย่าคิดคำว่าเจ็บ
ค่ะ
ให้อยากได้อะไรก็ขอไปขอขอให้เด่นดังรวยขอให้เงินขออะไรก็ขอไปอย่าร้องคำว่าเจ็บอย่างเดียว ผ่อนคลายนะคะ นี่ค่ะ จะสังเกตว่าจะปากเบี้ยวนิดนึงนะคะ <laughs> จริงๆถ้ามีเพลงต้องเต้นตามจังหวะเพลงด้วยนะคะ
เอาปกติอยู่บ้านจะเต้นตลอดไป
โอ้โหค่ะจะต้องมีเพลงเต้น นี่ค่ะ เห็นไหมคะเล็กแล้วค่ะ
ตากล้องขอดูหน้าตากล้องฮะ ดูหน้าตา ไหนจริงๆเหรอมันเห็นเห็นผลอย่างนั้นเลยเหรอ insert ตากล้องเนี่ยแหละฮะไม่ต้องไป insert ใครเหรอฮะตากล้องถึงขนาดเฮ้ย ในกล้องเห็นเลยเหรอฮะ
จริงๆแล้วกูอยากได้เพลงแบบ
ว้าย คือข้างนี้จะเล็กไปเลย อันนี้คือตบกันสดๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วหมายถึงว่าจะต้องหน้าหน้าไม่เท่ากันอย่างนี้อีกนานแค่ไหนฮะ
ก็แล้วแต่ค่ะอีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้หรือว่าถ้าพรุ่งนี้สะดวกก็ไปได้เลยค่ะ ไปให้ไปให้คุณตบที่บ้านได้นะคะ
อันนี้คุณตบมันอาจจะเป็นแบบเพราะแรงนกแบบปุ๊บตบเพราะแรงมือหรือเปล่ามันถึงลงไปแป๊บเดียวมันก็กลับมาบวมเหมือนเดิม
มันเป็นศาสตร์ค่ะใช่ค่ะมันเป็นถ้าบวมมันจะต้องใหญ่ ถ้าบวมมันจะต้องใหญ่ถูกไหมคะแต่นี่หน้าเล็กและเรียว
คุณตบอะไรได้บ้างอะ
ตบได้ทั้งตัวละค่ะตั้งแต่หัวจรดเท้า
จะถามว่าคุณรวยมาจากการหนก ตบตัวตบนมตบหน้าอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ก็ส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งก็รวยจากอาชีพนะคะส่วนหนึ่งก็รวยจากโชคลาภวาสนานะคะอีกส่วนหนึ่งก็รวยจากลูกค้าเมตตานะคะเวลาเขามาบนป๋ามาขอป๋าแล้วเขาสมหวังนะคะเขาก็จะซื้อของเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะมาตอบแทนของให้ป๋า
มันไม่เล็กไม่น้อยแล้ว
<laughs>
คือถ้าสมมติขโมยป๋าไปได้เนี่ย
ค่ะ
ตั้งตัวได้อะ
คงยากอะค่ะเห็นไหมคะเนี่ยยืนเฝ้าอย่างเงี้ย
อันนี้จะต้องอยู่อย่างนี้ตลอด
ต้องต้องอุ้มชมพูไปก่อน
นี่คืออยู่ทั้งวันทั้งคืน
<laughs> อยู่บ้านก็พักบ้างค่ะมีเวลาพักบ้าง
หมายถึงคุณคุณกุ้งเดี๋ยวก่อนพยายามจะคิด คุณเคยออกไปเดินห้างสรรพสินค้าไหม
เดินค่ะเดินเดินเดิน
คุณเดินพารากอนไหม
เดินค่ะเดินสยามพารากอนบางทีก็พาป๋าไปกิน เอ็ม เค ไปนั่งกิน เอ็ม เค อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็พาไปเดินไปชมวิวไปชายทะเลถ้าไปทะเลก็อุ้มป๋าลงน้ำไป
ป๋าของคุณเนี่ยคือ
ค่ะ ป๋าอันทโอฬารพ่อชูชกนะคะ
อันทะโอฬารก็คือหมายถึงว่า
ผู้ชายที่สุดยอดที่สุดในโลกเห็นไหมคะยิ่งใหญ่ขนาดไหนถ้าเป็นองค์อื่นที่บ้านเขาจะเป็นคล้ายๆแล้วเขาจะนุ่งแบบจงกระเบน
อืมอืมอืม
นะคะแต่อันนี้มันจะมีอ้อยควันตรงนี้ด้วยอะค่ะเห็นไหมคะ
อ๋อเหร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 อ
เอาเลิศเลิศเลิศอะเลิศอะ
อ๋อหมายถึงว่าอันทะโอฬาร
<laughs> ใช่ใช่ใช่
คุณคุณคุณทำเหมือนเขามีชีวิตอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะค่ะ
ก็คือตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณทำทำให้คุณรวย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลูกค้าโปรดทราบตบสนั่น
รวยเงินล้าน
รวยเงินล้านคุณบอกว่าเงินล้านสำหรับคุณเป็นกระจอก
อืมใช่
หาง่าย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเงิน